สี่แฟรนไชส์มาใหม่ น่าลงทุนประจำเดือนมกราคมสองห้าหกหก ปีใหม่ เดือนใหม่ เว็บไซต์ thaifranchisecenter ก็มีแฟรนไชส์น่าสนใจพร้อมนำเสนอเป็นทางเลือกให้ลงทุน เน้นหนักที่กลุ่มแฟรนไชส์ยอดฮิตอย่างเครื่องดื่ม และอาหารที่ไม่ว่ายุคไหนสมัยใดก็ยังขายง่ายขายดี และมีความต้องการของลูกค้าทั่วประเทศ มีแฟรนไชส์อะไรมาใหม่ที่น่าสนใจบ้าง ไปติดตามดูกัน หนึ่ง ก๋วยเตี๋ยวเรือปัญจรส พูดถึงเมนูยอดฮิตก็ต้องมีชื่อของก๋วยเตี๋ยว จุดเด่นของก๋วยเตี๋ยวคือปรุงสุกใหม่ มีหลายเมนูให้เลือก แถมราคาก็ไม่แพง โดยก๋วยเตี๋ยวเรือปัญจรสนั้นได้พัฒนาสูตรน้ำซุป และคิดค้นสูตรน้ำปรุงจนได้รสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ มีหลายเมนูอร่อยให้เลือก มีทั้งวัตถุดิบหมูและเนื้อ แยกหม้อชัดเจน ที่สำคัญนั้นเปิดโอกาสให้คนสนใจ สามารถเลือกลงทุนเปิดร้านได้ไม่ยาก ค่าแฟรนไชส์ในการลงทุน หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท หรือสามารถเลือกแพ็กเกจลงทุนได้ตามต้องการ ทุกแพ็กเกจมาพร้อมอุปกรณ์หลักพร้อมเปิดร้าน และไม่จำเป็นต้องมีประสบการณ์มาก่อน โดยมีทีมงานมืออาชีพช่วยวางระบบบริหารจัดการร้านทั้งหน้าบ้านและหลังบ้าน แบบครบวงจร พร้อมที่จะเป็นที่ปรึกษาด้านการทำการตลาดรูปแบบออนไลน์ในรูปต่างๆ ถือเป็นอีกหนึ่งแฟรนไชส์ที่พร้อมสร้างอาชีพและสร้างรายได้ให้กับผู้ลงทุนได้เป็นอย่างดี สนใจลงทุนก๋วยเตี๋ยวเรือปัญจรส โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ หก ห้า สอง หก ห้า สี่ สอง สอง ดราก้อนชา ใครที่อยากเปิดร้านชานมสามารถเลือกลงทุนกับดราก้อนชา ซึ่งเป็นแฟรนไชส์ชานมไข่มุก ราคาขายต่อแก้วเริ่มต้นเพียง สิบเก้า บาทเท่านั้น จุดเด่นก็คือขายง่าย คืนกำไรเร็ว สัญญาตลอดชีพ ไม่มีเก็บรายปี ไม่เก็บเปอร์เซ็นต์ยอดขาย มีหลากหลายเมนูให้ลูกค้าได้เลือกตามความต้องการ ทั้งชานมไข่มุก กาแฟ โกโก้ อิตาเลียนโซดา เป็นต้น งบในการลงทุน สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย ถึง สองแสน บาทสามารถเลือกแพ็กเกจที่ลงทุนได้ตามต้องการ โดยทุกแพ็กเกจนั้นมีอุปกรณ์ให้พร้อมเปิดร้าน และวัตถุดิบพร้อมขาย เริ่มต้นที่ ห้าร้อย แก้ว นอกจากนี้ยังมีการฝึกอบรมให้ก่อนเปิดร้าน สอนเทคนิคการขาย รวมถึงส่งเสริมด้านการตลาดให้เป็นอย่างดี ปัจจุบันมีสาขาทั่วประเทศ ยี่สิบแปด แห่ง สนใจลงทุนดราก้อนชา โทร ศูนย์ เก้า หก ศูนย์ สอง ห้า ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง หรือ ศูนย์ แปด แปด หก สาม แปด เก้า ศูนย์ หก แปด สาม ฮ่องเต้เป็ดย่างไฮโซ ขึ้นชื่อว่าเป็ดย่างเป็นเมนูที่นำมาต่อยอดทำเมนูอาหารได้หลากหลาย ที่สำคัญนั้นขายง่ายขายดีและมีลูกค้าสนใจเป็นจำนวนมาก โดยฮ่องเต้เป็ดย่างไฮโซนั้นเป็นแฟรนไชส์เป็ดย่าง หมูแดง หมูกรอบ สูตรฮ่องกง โดดเด่นเรื่องรสชาติและคุณภาพ ควบคุมมาตรฐานโดยเชฟฮ่องกง ปัจจุบันมีแฟรนไชส์มากกว่า สี่ร้อยห้าสิบ สาขาทั่วประเทศ ใช้เงินลงทุนน้อย มีความเสี่ยงต่ำ คืนทุนเร็ว โดยฮ่องเต้เป็ดย่างไฮโซ สามารถนำวัตถุดิบหลักมาดัดแปลงได้มากกว่า สามสิบ เมนู ทั้งเมนูข้าว บะหมี่ และกับข้าว ครบในแฟรนไชส์เดียว เพื่อเพิ่มตัวเลือกและโอกาสขยายมากยิ่งขึ้น สามารถเลือกแพ็กเกจลงทุนได้ตามต้องการ ทั้งรูปแบบรถเข็น รูปแบบเคาน์เตอร์ และรูปแบบห้องแถว งบในการลงทุนนั้น สี่หมื่นห้าพัน บาท ถึง หกหมื่นเก้าพัน บาท ถือเป็นแฟรนไชส์ที่ให้ผลตอบแทนอย่างดี กำไรต่อจานนั้นอยู่ที่ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีคู่แข่งน้อย มีการจัดส่งวัตถุดิบให้ผู้ลงทุน รวมถึงเป็นแฟรนไชส์ที่ไม่มีค่าธรรมเนียมรายปี ไม่เก็บค่าโฆษณาหรือค่าการตลาดใดๆทั้งสิ้น สนใจลงทุนสามารถโทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม ศูนย์ หก สาม ห้า หนึ่ง สอง ศูนย์ แปด หนึ่ง หก เก้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด แปด เจ็ด สี่ ก๋วยเตี๋ยวเตาถ่าน บายพาสถึงกาญจนบุรี เป็นอีกหนึ่งแฟรนไชส์ร้านก๋วยเตี๋ยวที่น่าสนใจเป็นอย่างมาก จุดเด่นก็คือสูตรก๋วยเตี๋ยวโบราณแท้ๆ ที่ใช้เตาถ่านในการเคี่ยววัตถุดิบที่สำคัญอย่างหมูและเนื้อ นอกจากความเปื่อยที่ได้ที่แล้ว ยังมีความละมุนลิ้น ชนิดที่ว่ากินแต่ละคำนั้นนุ่มละมุนในปาก ได้รสสัมผัสที่การันตีว่าไม่เหมือนใคร แถมยังมีน้ำซุปแบบดั้งเดิม มีกลิ่นหอมเฉพาะเป็นเอกลักษณ์ เพิ่มรสชาติให้ก๋วยเตี๋ยวเตาถ่านบายพาส เป็นหนึ่งในเมนูก๋วยเตี๋ยวสูตรโบราณที่ไม่ใช่แค่คำว่าอร่อย แต่ได้กลิ่นอายของสูตรอาหารในยุคเก่าที่หากินได้ยากมาก ต่อยอดมาสู่การทำแฟรนไชส์ที่แตกต่างจากสูตรก๋วยเตี๋ยวสูตรอื่นอย่างชัดเจน พร้อมสอนวิธีการทำแบบไม่ยุ่งยาก ค่าแฟรนไชส์ในการลงทุนนั้นอยู่ที่ หกหมื่นเก้าพัน บาท หรือสามารถเลือกแพ็กเกจลงทุนได้ตามที่ต้องการ สิ่งที่จะได้รับก็คือ อุปกรณ์ครบพร้อมขาย สอนสูตรและวิธีการทำทุกขั้นตอน รวมถึงฟรีปรึกษาโฆษณาการตลาดของร้าน กำไรเฉลี่ยต่อชามอยู่ที่ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีกทั้งไม่เรียกเก็บค่ารายเดือนรายปี จ่ายครั้งเดียวจบ มีเมนูเสริมเพิ่มรายได้ คนไม่มีพื้นฐานก็สามารถทำได้ไม่ยาก ถือเป็นแฟรนไชส์ที่สร้างรายได้ให้แก่ผู้ลงทุนได้เป็นอย่างดี สนใจลงทุนโทร ศูนย์ แปด สี่ สี่ หนึ่ง สาม สี่ ศูนย์ ห้า ห้า
thaifranchise Center เว็บรวมธุรกิจแฟรนไชส์ใหญ่ที่สุดในไทย มีแฟรนไชส์ชั้นนำให้คุณเลือกมากกว่า หกร้อย แบรนด์ มีผู้สนใจลงทุนแฟรนไชส์แล้วกว่า สามแสนห้าหมื่น คน แฟรนไชส์โซลูชันอันดับหนึ่งของไทย บริการให้คำปรึกษาการสร้างระบบแฟรนไชส์ อยากซื้อแฟรนไชส์ อยากขายแฟรนไชส์ อยากทำเป็นแฟรนไชส์ add ไลน์เลย สนใจโฆษณา ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า หนึ่ง แปด เจ็ด